อ่ะอ่านตามครูนะครับ พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบก ใบบัว จะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย น่าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้าง ไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้า ให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวง อยู่ไม่ไกล นั่งรถไป สองถึงสามชั่วโมง ก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อน เมื่อไร พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบก ใบบัว ไปเมื่อไรครับ ภูผาถาม อ่ะลองมาดูข้างล่างนะครับ มีคำอธิบายนะครับ ปาง หมายถึงที่พักกลางป่าชั่วคราว ปางช้าง หมายถึงสถานที่ฝึกและเลี้ยงช้าง ปางช้างหลวง หมายถึงสถานที่ขนาดใหญ่ หรือโรงเรียนฝึกช้าง และลูกช้าง อ่ะ มาดูหน้าต่อไปนะครับ